ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Isuzu D-Max นะคะทุกท่าน รถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ สภาพสวยค่ะ สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ พวงมาลัยเป็นลายไม้ค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะคะ แอร์เย็นค่ะ เกียร์เข้าง่ายเข้าครบนะคะ เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ข้ามปีไปเลยนะคะ ทุกท่านสบายๆเนาะ พร้อมใช้ค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจ้าของขายเงินสดนะคะ งดผ่อนในทุกกรณีนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ